ผลข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องสถานการณ์นี้นะครับแสดงให้เห็นถึงการกระทำแบบเดิมๆของฝ่ายกัมพูชานะครับโดยเป็นการรุกรานไทยและปฏิเสธการกระทำดังกล่าว ซึ่งรวมถึงการยั่วยุในรูปแบบต่างๆเช่นการลอบวางทุ่นระเบิดของกัมพูชานะครับถึงแม้ว่ากัมพูชาจะพยายามสร้างภาพในการเรียกร้องสันติภาพและการใช้ความยับยั้งชั่งใจแต่ก็กลับเป็นฝ่ายยุยงนะครับยั่วยุและรุกรานก่อนเสมอนะครับประเด็นที่สองก็คือไทยนั้นเองมุ่งมั่นปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยนะครับดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องดำเนินการทางทหารจนถึงที่สุดเพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยครับประเด็นที่สามก็คือทางประชาชนคนไทยนั้นหมดความอดทนอดกลั้นแล้วนะครับต่อการดำเนินการของกัมพูชาที่ไม่ได้คำนึงถึงศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของประเทศไทยรวมถึงการที่คนไทยนั้นต้องเผชิญกับภัยคุกคามต่อความปลอดภัยมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่านะครับดังนั้นรัฐบาลไทยก็จึงต้องใช้ความหรือต้องให้ความสำคัญสูงสุดนะครับในการปกป้องอธิปไตยและประชาชนของเรานะครับทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับจนกว่าอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยนั้นจะไม่ถูกคุกคามครับประเด็นที่สี่ก็คือท่าทีของไทยนั้นก็คือรวมถึงการปฏิบัติทางทหารเนี่ยจะดำเนินไปจนกว่ากัมพูชาจะเปลี่ยนแปลงจุดยืนนะครับเช่นการกลับมาเลือกเดินบนทางเดินสู่สันติภาพที่แท้จริงนะครับและประเด็นสุดท้ายนั้นก็คือกัมพูชานั้นเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงต่างๆนะครับรวมถึงข้อตกลงหยุดยิงและถ้อยแถลงร่วมหรือ Joint Declaration ที่ได้มีการลงนามที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลประเทศมาเลเซียที่ผ่านมาด้วยนะครับอันนี้คือทั้งหมดห้าประเด็นสำคัญที่ทำให้ไทยนั้นเราหมดความอดทนอดกลั้นแล้วก็ทำให้เราจำเป็นที่ต้องตอบโต้การยิงของทางฝ่ายกัมพูชาที่ผ่านมาครับ